ค่ะเดี๋ยวเรามาดูความเคลื่อนไหวของยูเซน โบลต์กันบ้างนะคะ อีกหนึ่งนักกรีฑาชื่อดังระดับโลก ล่าสุดนี้ค่ะเขาประกาศว่าเตรียมที่จะอำลาวงการแล้วนะคะโดยที่น่าจะเป็นช่วงปี
อืมครับ
สองพันสิบเจ็ด ปีหน้านี้ละค่ะ หลังจากที่เขาลงแข่งขัน สอง รายการสุดท้ายก็คือนัดพิเศษที่จาเมกา แล้วก็กรีฑาชิงแชมป์โลกปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ
ครับบอกว่า สามสิบ ปีนะครับชาวจาเมกาให้สัมภาษณ์สื่อที่อังกฤษบอกว่าจะเลิกเล่นแข่งขันกีฬาในปี สองพันสิบเจ็ด อย่างแน่นอนนะครับซึ่งก็มีการวางแผนร่วมกับโค้ชไว้แล้วจะลงแข่งขัน สอง รายการสุดท้ายคือกีฬานัดพิเศษที่จาเมกาปลายปีหน้านะครับซึ่งเป็นรายการสุดท้ายรวมไปถึงรายการกีฬาชิงแชมป์โลกในปี สองพันสิบเจ็ด จากนั้นก็จะประกาศเลิกวิ่งอย่างเป็นทางการนะครับ
ทางโบลต์บอกนะคะว่าตัวเขาเองไม่เคยคิดว่าจะยอมแพ้ใครอย่างเด็ดขาด เพราะฉะนั้นการวิ่งสั่งลาสองนัดสุดท้ายของชีวิตก็จะไม่มีวันแพ้อย่างแน่นอนค่ะ เขาจะทำให้ดีที่สุดเลย เพื่อเอาชนะให้ได้นะคะ และก็เพื่อแฟนคลับทั่วโลกด้วยที่มาติดตามเชียร์และก็ให้กำลังใจเขามาโดยตลอดค่ะซึ่งทางยูเซน โบลต์ก็จะทำการแถลงข่าวเปิดตัวหนังสารคดีอัตชีวประวัติของตัวเอง ชื่อว่า I AM BOLT ที่จะเข้าฉายที่กรุงลอนดอนเป็นที่แรกของโลกนะคะ
อืมครับ
และถึงจะมีการเผยแพร่ไปทั่วโลกต่อมาค่ะ
ครับเชื่อว่าหลายคนก็ต้องคิดถึงท่ามีท่าแปลงร่างของเขาเวลาที่เขา
อ่า ครับ
ชนะนะครับแล้วก็นี่คือตำนานนักวิ่งอย่างแท้จริงเพราะว่าคว้าทั้งเหรียญทองร้อยเมตรชายสองร้อย
ค่ะ
อืม
เมตรชายและสี่คูณร้อยเมตรชายสามเหรียญนี้คว้ามาสามสมัยก็โอลิมปิกนะฮะสามสมัย
โอ้โห
คือ
ติดต่อกันเลย
คือเป็นตำนานแล้วล่ะ
เลิกเล่นกีฬาจะไปเล่นฟุตบอลต่อไหมฮะแต่ตอนนี้ผมพันเยอะเหลือเกิน
วิ่งเร็วมากนะ
ใช่ไหม
<laughs> ครับ